สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ทำอย่างเนาะมือมือหนึ่งที่นี่ชิมาล้างพัดลมจ้ะค่ะ <laughs> อยู่ร้านซ่อม อยู่ร้านซ่อม เครื่องไฟฟ้านะคะ บ้านพี่นะคะ ที่นี่ก็มาสวยเพิ่นตัวล้างพัดลมตัวพี่น้องเอ้ยคักขนาดนะ พัดลมเขามาส่อมเบิ่งดูนี่ ดำปิหลีปิหลี ไปเปิดน้ำก่อน ทำพัดลมค่ะ ล้างตรงล้างได้ค่ะพี่น้อง ดีคือกันเพิ่นดีอยู่จังซี่ อยู่กับพี่ โน่นซ่อมนี่ไป ไปเพิ่น ช่วยกันล้างพัดลม ดีก็อยู่เฉยๆเนาะอยู่คนเดียวมันก็เหงา อืมมาอยู่กับพี่มัน เปิดร้านซ่อมไฟฟ้าพี่น้อง ถูบ้านให้เพิ่นแน่ กวาดบ้านนี่ว่าไป เออตามแต่เรื่องแต่ราว อยู่พี่โลมันเหงา อืมอยู่เนี่ยดีแล้ว กับเพิ่นดีนะพี่น้อง อืมเรียบร้อยนะคะ มันก็เพิ่นดีค่ะพี่น้อง อยู่อย่างเงี้ยเพิ่นดี มีงานทำแดกุกกิ๊กกุกกิ๊กมันบ่เหงา อืม พี่เพิ่นบอกมาอยู่มาอยู่นี่ <laughs> มาอยู่นำกันเพิ่นบ่เหงาใช่ปะ เขามาส่องพี่น้อง เขาบ่ค่อยได้ล้างเนาะ ธรรมดาเขาก็ล้าง สะอาดสะอาดจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่ากันไป อยู่ร้านซ่อมไฟฟ้าจ้าเชียงรายจ้า <laughs> อยู่กับพี่เด้อจ้าพี่น้อง